สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มากินแซลมอนแคนดี้วัสัน เป็นจั่งใดมาดูสิ หมักในเกลือกับน้ำตาล ซอยเบิ่ง มีดก็เป็นมีด <laughs> มีดทำครัวต้องซอยยังไงลูกซอยบางๆมันคือแข็งคือจังช็อกโกแลตเย็ดเจลาตินค่ะ โอ้ย ทำกินอย่างดี สอนกับมีดคือพวกเก่ากัน สอนแถมรสดีมาจากเมืองไทยเด้นี่ ของแท้เด้นี่
ของแถม
ซ้อน ซ่อมรสดีเด้นี่ มาซิมเบิ่ง
ไม่งอแต่ว่าเป็นของปลอม
โอ้ยเดี๋ยวป้าป้าหยิบโซจูโอ้โซไอ้น้ำซอสมาให้แหน่
มันเค็มอยู่แล้วเนอะ
จิ้มกับ ซอสนี่ก่อนมันเค็มอยู่แล้วเหรอ
อืม
ดูปลาลมควัน ใส่ๆ โอ้โถโถ ฉันต้องใช้ตะเกียบ มันถึงจะเป็นญี่ปุ่น เอาไหม
ก็มาชิม
ต้องใช้มีดแหลมๆยาวๆ กับแก้ม นี่บางๆ กินกับสลัดกับขนมปังน่าจะอร่อย
อืมนี่ขนมปัง
โรยด้วยพริกไทยข้างบน โอเคนะ โออิชิ สันตัว เขากินอันนี้เขาก็ต้องบอกว่าโออิชิ นี่โออิชินะ อันนี้หมักกี่ชั่วโมง หมักชั่วโมงเดียว ข้ามคืน
อืม
เดี๋ยวจะพาทำสูตรอีกสูตรหนึ่ง ไม่ได้ซื้อผักสลัดมาเนาะ บางบาง บางมาก ไม่มีความคาวความมัน แซ่บ บ๊ายบาย